ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการ ตอนมะนาว กิ่งมะนาวดูกิ่งที่มันกำลังตอน เช่นกิ่งนี้ ก็ กำลังตอนได้ เดี๋ยวลุงจะตอนให้ดูนะครับ ดูกิ่งที่ยังไม่เป็นสีน้ำตาลมาก กิ่งแก่ แต่อันนี้มันยังอ่อนไปหน่อย ถ้ามีดอกแล้วยิ่งดี มีดอกมีลูกเล็กๆยิ่งดี จะดูทำตัวอย่างนี้นะฮะ ก็มะนาว มันจะออกรากง่าย เวลาตอนแล้วขูดๆให้ดีแล้วก็ห่อเลยก็ได้ หรือจะทิ้งไว้ประมาณสัก3 วัน 4 วันก็ได้ค่อยมาห่อมัน มะนาวมันจะออกรากง่าย มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เนี่ยก็ขูดเบาๆสัก ให้ผิวให้เมือกมันออกแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาดินห่อเลย เดี๋ยวลุงจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวลุงจะทำให้ดู2กิ่ง เนี่ย2กิ่งเนี้ยก็ใช้ได้แล้ว ก้านยังไม่เป็นสีน้ำตาลเยอะ เป็นสีน้ำตาลนิดหน่อย อีกกิ่งนี้กำลังออกดอกอยู่แล้วก็ได้ แต่ถ้าเป็นกิ่งที่มีลูกเล็กๆก็ยิ่งดี มัน เวลาออกรากแล้วมันก็จะมีลูกติด ไปในต้นเลย ลุงจะทำให้ดู2กิ่งนะครับ อันนี้พวกชาวสวนเกษตรกรเขาคงเป็นหมดแล้วละ แต่ลุงก็จะ แนะนำให้กับคนที่รุ่นใหม่ที่เขาอยากจะทำ ถ้ามาเจอ รายการแนะนำของลุง ก็ดูได้นะครับ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ขูดๆบางๆ แล้วก็ลุงจะเอาดินเหนียวมาห่อให้ดู ดินเหนียวเราก็ปั้นลูกกลมๆ ไม่ต้องใหญ่มาก ปั้นลูกกลมๆแล้วก็ห่อบนปากบนนะครับ มะนาวนี่ไม่ต้องเว้นห่อได้ห่อเลยก็มันก็จะออกราก แต่เว้นไว้3 วัน 4 วันก็ได้ เนี่ยห่อไว้แบบนี้นะ ใช้ดินไม่ต้องมาก บางคนเขาจะไม่ใช้ดินเขาจะห่อแต่ขุยมะพร้าวมันก็ได้แต่ ทำแบบนี้จะดีฝ่า มันจะออกรากแล้วมันจะแข็งแรงดี เนี่ยลุงจะห่อให้ดูนะครับ กับมะพร้าว ที่เราจะมาทำเป็นขุยมะพร้าวนะไปจุ่มน้ำให้พอชื้นๆบีบได้เป็นกำแล้วก็มา ใส่ที่พลาสติกเราเตรียมไว้ นี่นะครับห่ออย่างนี้นะครับ ห่อหุ้มให้ดินหมด แล้วการห่อนี่ แต่ถ้าเราพอกดินไว้สักครึ่งชั่วโมงจะดีกว่าอันนี้ลุงทำให้ดูลุงต้องห่อเลย คือให้ดินมันเกาะกิ่งเวลาเรามัดมันจะได้ไม่หมุน ตอนกิ่งไม้ทุกอย่างอย่าให้กิ่งมันหมุน ถ้ามันหมุนแล้วมันจะออกรากช้า นี่นะเอาพลาสติกห่อเสร็จ เราก็เอาเชือกมัด ไม่ต้องมัด ไม่จะมัดแต่รัดจนคลอดเลยนะเผื่อให้น้ำมันเข้าได้ เนี่ยเวลาหน้าฝนน้ำจะเข้าเองเราไม่ต้องมาหยอดน้ำแล้วการตอนนี้นะ ตอนใหม่ๆนี่ไม่ต้องหยอดน้ำนะเว้นระยะไปเลย1 อาทิตย์ ถ้าไม่ใช่หน้าฝน เนี่ย ช่วงหน้าแล้งก็อย่างเงี้ยก็วิ่งเนี่ยเราก็ปล่อยไปเลย1 อาทิตย์ไม่ต้องหยอดน้ำแต่ถ้าหน้าฝนก็ปล่อยเขาทำธรรมชาติไม่ต้องหยอดน้ำหน้าฝนเนี่ยปล่อยแล้วก็ทิ้งไว้ มะนาวนี่3 อาทิตย์มันก็จะออกรากแล้ว ก็40 วัน 40 วันก็ตัดไปชำได้แล้วลุงจะทำให้ดูกิ่งหนึ่ง อันนี้นะเป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวที่เราไปจุ่มน้ำมาแล้วมันชื้นๆแล้วบีบแล้วมันจะไม่ กระจาย มันจะรัดตัว แบบนี้นะ เราก็เอาห่อหุ้มเข้ามาห่อดินบีบดินให้แน่นอย่าให้ดินมันหมุนนะฮะถ้าดินมันหมุนแล้วมันจะออกรากช้า แล้วก็เชือกมัดสองเปาะ ถ้าสมัยโบราณก็ใช้ใบตอง ใช้เชือกกล้วยอะไรเงี้ยใช้ตอก อันนี้มันใช้พลาสติกนี่แหละใช้ได้ เราก็มัดอย่าให้มันหมุนสำคัญคืออย่าให้มันหมุนอะไรอย่าให้กระเป๋ามันหมุนเราจะบีบไว้ แค่นี้แหละครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันละก็ทิ้งไว้ไม่ต้องไปหยอดน้ำมันหน้าฝนถ้าหน้าแล้งก็ อาทิตย์หนึ่งก็หยอดน้ำ2 ครั้งถ้าหน้าแล้งนะก็ลดน้ำมันจะซึมเข้าไป ถ้าแฉะมากมันจะไม่ค่อยออกรากนะแค่นี้เป็นสิทธิพิธีการตอนมะนาวมันจะออกรากไวครับมะนาว3 อาทิตย์ออกรากแล้วเดี๋ยวลุงจะพาไปตอนกิ่ง มะม่วงหาวมะนาวโหมันจะออกรากช้า นะไปตอนให้ดูอีกสัก2 กิ่ง ครับตอนนี้จะตอนกิ่งมะม่วงหาวมะนาวโหให้ดูอีกสัก2 กิ่งนะครับมันจะต่างกันกับมะนาวคือมันออกรากยากออกรากช้า เนี่ยดูกิ่งที่กำลังดีเหมือนมะนาว เนี่ยกิ่งที่เหมือนมะนาวกิ่งที่เขียวแก่ๆแล้วจะเป็นสีน้ำตาลนิดหน่อย เนี่ยมันจะออกรากช้ากว่ามะนาว มะม่วงหาวมะนาวโหมันออกรากช้าประมาณ2 เดือนฝ่า3 เดือนอ่ะกว่าจะตัดได้ต้องเป็นเดือนมันถึงจะออกราก อันนี้ลุงจะฟันให้ดูอีก2 กิ่งนะครับ ก็ฟันเหมือนมะนาวแล้วทำแบบมะนาว แต่ต้องขูดให้มากหน่อยเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่มียาง อันเนี้ยขูดให้เยอะหน่อย แต่อย่าให้ปากบนปากล่างมันช้ำนะครับ เราขูดให้มันมากแล้วจะเอาขุยมันออกมา ไม่ให้มันติดอยู่ ขูดให้เกลี้ยงปกติมะม่วงหาวมะนาวโหนี่ต้องปลูกฟันแบบนี้แล้วต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับประมาณ15 วันขึ้นไปค่อยมาห่อแต่นี่ลุงจะทำให้ดูลุงก็ห่อไปเลยห่อไปเลยก็ได้แต่เราไม่ต้องรดน้ำนะเดี๋ยวจะฟันอีกกิ่งใช้ได้อยู่2กิ่ง ทำให้ดู กิ่งที่ใช้ได้จะต้องเป็นแบบนี้นะเป็นกิ่งที่แข็งแล้ว ถ้ากิ่งอ่อนๆแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้องกิ่งแก่ เดี๋ยว ลุงหามุม มันลำบากหน่อยมันมะม่วงหาวมะนาวโหมันจะมีหนามเราต้องริดหนามมันก่อนแล้วค่อยตอนกิ่ง นะต้องฟันแล้วก็ขูดให้มันเยอะหน่อย แล้วก็ปกติจะต้องทิ้งไว้สัก15 วันขึ้นไป2 อาทิตย์ขึ้นไปแล้วค่อยมาห่อ ให้ป่าบนนี่มันจะเจอก็ห่อแล้วมันก็จะออกรากไว เนี่ยการดูกิ่งต้องใช้กิ่งแก่นะฮะถ้ากิ่งอ่อนๆอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ ฟันแล้วก็เก็บขุยออกให้หมดเนี่ยแค่นี้แล้วก็เอาดินพอกเหมือนมะนาวเดี๋ยวลุงจะเอาดิน ก็ไม่ต้องมากนะพอพอกพอเป็น ก้อนเล็กๆพอกไว้ปากบนนะครับเดี๋ยวไปพอกปากล่างพอกปากบนเพราะเวลามันออกรากก็ออกอยู่ปากบน บางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าตอนมันก็หุ้มไปหมดก็ออกช้า เนี่ยนะ เนี่ยหุ้มปากบนนะครับ หุ้มข้างบน แล้วมันจะออกรากข้างบนข้างล่างนี่มันจะไม่ออกรากเดี๋ยวลุงจะเอาห่อให้ดู ก็ห่อก็ทำแบบเดียวกับมะนาวนะครับ ปั้นให้แน่นอย่าให้ลูกกระตุ้มอย่าให้กับมะพร้าวมันหมุนอย่าให้ดินมันหมุนนะครับเราจะบีบให้แน่น เวลาเรามัดเชือกเราต้องเกรงมือไว้อย่าให้มันหมุน เราไม่ต้องรัดแน่นมากเนี่ย ก็ทำแบบเดียวกับมะนาวมันต่างกันแค่ว่าต้องทิ้งเอาไว้ฟันแล้วต้องทิ้งเอาไว้ประมาณ2 อาทิตย์ขึ้นไป3 อาทิตย์ก็ไม่เป็นไรเพราะมันออกราก เป็นไม้เปลือกแข็งแล้วมันมียาง เนี่ยข้างบนเราก็ไม่ต้องมันแน่นมากเอาไว้ให้มันน้ำรับน้ำฝนเองหรือเวลาเราหย่อนน้ำมันก็ได้เข้าแต่ข้างล่างนี่ให้แน่นแน่นนิดได้เพราะข้างล่างนี่มันจะไม่ออกรากข้างล่าง อันล่างนี้เรามันให้แรงให้นิดหนึ่งมันจะได้แน่นไม่หมุน แค่นี้ เดี๋ยวลุงห่อกิ่งให้ดูเนี่ยข้างบนนี่ปล่อยให้มันรับน้ำได้ เดี๋ยวห่อให้ดูจริงนะ ไหนในตอนแรกก็ห่อให้ดู อันนี้ลุงก็ปล่อยให้มันออกรากเลยแล้วแต่มันจะออกช้านะครับเนี่ย2 เดือนละ2 เดือนกว่า3 เดือน กว่าจะออกราก ลุงเพิ่งตัดไปรุ่นหนึ่ง ตอนนี้กิ่งมันยังอ่อนไปนิดนึงมันเพิ่งแตก เนี่ยทำแบบมะนาวเหมือนกันละ ข้างบนนี้ก็ปล่อยหลวมหน่อยเอาไว้รับน้ำ เวลาหมุนมันหมุนแล้วก็มันบีบมันซ้ำหน่อยให้มันแน่นแล้วเวลาเปาะล่างเราดึงให้แน่นมันก็จะไม่หมุนละ อันนี้เราจะดึงให้แน่นไม่ให้มันหมุน อันนี้แน่นได้ข้างบนนี้เราปล่อยรับน้ำ แค่นี้เองครับ ก็จบเรื่องการตอน ไม้อื่นๆทุกอย่างก็ตอนเช่นเดียวกันล่ะแต่บางอย่างมันออกรากเร็วออกรากช้าแค่นั้นเองได้ครับ ครับอันนี้ก็จะจบเรื่องการตอนแค่นี้นะครับลุงตอนมะนาวไว้2 กิ่ง มะม่วงหาวมะนาวโห2 กิ่งแล้วเดี๋ยวลุงจะไปทำเอากิ่งมะนาวโหเนี่ยแหละปักชำ เป็นอีกแบบหนึ่งตัดกิ่งไว้ละเดี๋ยวลุงจะปักชำให้ดูเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับอันนี้การตอนมีแค่นี้เองนะครับจบนะครับ